หลังจากที่ทีมตุซี่พาทางตายจนได้แสงไฟแห่งมิตรภาพมาสำเร็จ
ได้แสงเห็นมิตรภาพ
แดนอะไรเนี่ย
เฮ้ยหรือใครเอามาใช้คู่กับเรา
ไฟแช็ก
ฮะ
และเทียน
ก็ถึงคราวที่ทีมบัฟเฟ่จะต้องไปปฏิบัติภารกิจเสี่ยงตายกันแล้วครับ กับเกมล่าหัวตอนที่ 4 บัฟเฟ่ตะลุยทุ่งสังหาร
ไปแล้วไอ้เหี้ยไปยัง ไปแล้วดิ มันขึ้นไปตอนนี้เหรอ
ตอนนี้butcher เข้าใกล้ทีมบุฟเฟ่มากๆจนถึงขีดอันตรายแล้วครับ
พี่ LED ไม่ butcher พี่ LED ไม่มันอยู่บ้านหลังนี้ มันต้องข้ามฝั่งไป
ทีมบัฟเฟ่กางแผนที่เพื่อที่จะวางแผนไปเอากล่องปริศนาทั้ง3กล่องโดยเลือกใช้เส้นทางสะพานรอบนอกเพื่ออ้อมไปเอากล่องที่1โดยใช้ความมืดเป็นตัวปกคลุมอำพรางตา butcher แผนการของพวกเขาจะสำเร็จหรือไม่
หยุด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 มอง เก็บเสียงเก็บเสียง
ท่าทาง butcher จะเห็นพวกเขาแล้วครับ
butcher มา butcher มา
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เจแปนเจอกล่องที่1แล้วครับ
โดนแล้วไอ้เหี้ย
ทีมบัฟเฟ่วิ่งไปหลบอีกด้านหนึ่งของตึก butcher เดินอ้อมไปดักอีกทาง ทีมบัฟเฟ่วางแผนจะมุดลงไปใต้สะพานเพื่อหลบสายตา butcher เพื่ออ้อมไปเอากล่องที่สอง
พี่เห็นปะ ฮะ เชี่ยนี่ข้างหลัง
แต่ butcher เหมือนจะเห็นพวกเขาแล้วครับ ตอนนี้กระตั้วตรงไปยังกล่องที่สอง แต่อย่าเพิ่งดีใจไปเพราะ butcher ก็เดินตรงมาที่เขาเช่นกัน เขาจึงปิดไฟเพื่อหลบสายตา butcher ทีมบุฟเฟ่ได้กล่องที่สองแล้ว เหลืออีกเพียงกล่องเดียวเขาก็จะสามารถไขปริศนาในด่านแรกได้แล้วครับ
โอ้ยเฮ้ย ตายเถอะชิบหาย หนึ่งหนึ่งได้ไหมอย่า2-1ดิ
เจแปนที่สังเกตการอยู่ไกลๆมองเห็นว่าท่าจะไม่ดีแน่ๆที่กระตั้วโดนจับเขาตั้งหลักหนีไปหลบอยู่ใต้สะพานเพื่อที่จะไปรวมตัวกับเติ้ลไปแอบหลบอยู่ที่ไหน
หากล่องให้เจอ ช่วยด้วยเอ้ยอยู่นี่ อยู่นี่ออก
หาใครอยู่จ้าผี เดินไปมาน่ารักเชียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทษโทษโทษ
โอ้ไม่ต้องมา
แซวเล่นแซวเล่นโทษ
ในตอนต่อไปทีมบัฟเฟ่จะต้องเจอสถานการณ์ที่โหดกว่านี้ใครจะเป็นผู้เสียหัวไร่ต่อไป
ไปดิเร็ว
เกียร์มาเกียร์เอาไม้มาสิ